แล้วตรงนี้เบียดแยกกัน
เซฟ ชวัลวิทย์ แซ่เล้า ปีกแนวรุกวัย 19 ปีทีมชาติไทยยุคซัลบาดอร์ บาเรโร กาเซีย จากสุรศักดิ์มนตรีรุ่นน้องต้นธีรศักดิ์เผยพิมาย กองหน้าทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ก้าวไปจากพรามแบงค็อกที่มีโค้ชจุ่นจตุพรประมลบานไปเก็บมาขัดเกลา โดยโค้ชจุ่นเผยว่า คนนี้มีของและอนาคตไกลแน่นอน ซึ่งเซฟร่วมงานกับโค้ชจุ่นมาได้ 2 ฤดูกาล ก่อนหน้านั้นไปลองเริ่มต้นกับอินเตอร์แบงค็อกลงไป 3 เกม สำรอง 3 เกม จบอันดับ 12 ก่อนมาสังกัดพรามแบงค็อกเมื่อปี 2022/23 ลงเล่นทุกรายการของสมาคมที่จัดขึ้น Thaileague 3 ลงรวม 25 เกม ตัวจริง 11 สำรอง 14 เกม ยิง 3 ประตู 1,541 นาที พาทีมจบอันดับ 4 ของลีก บอลถ้วยช้าง FA คัพ ลงตัวจริง 3 เกม สำรอง 2 เกม ยิง 5 ประตู Man of the Match 1 นัด 399 นาที บอลถ้วยรีโวคัพตัวจริง 1 เกม 90 นาที ฟุตบอลเยาวชน FA คัพ Thailand Youth League U18 ตัวจริง 13 เกม สำรอง 3 เกม ยิง 23 ประตู Man of the Match 6 นัด 1,266 นาที ฤดูกาลล่าสุด 2023/2024 Thaileague 3 ลงสนาม 22 เกม สำรอง 2 เกม ยิงไป 12 ประตู Man of the Match 3 นัด 2,041 นาที พาทีมจบอันดับ 6 ของตาราง บอลถ้วยรีโวลง 4 นัด ยิง 3 ประตู Man of the Match 2 นัด 390 นาที บอลถ้วย FA คัพลง 3 นัด ยิง 4 ประตู Man of the Match 1 นัด 293 นาที บอลถ้วย BGC เมืองไทยประกันภัยครับ ลง 4 นัด ยิง 5 ประตู Man of the Match 2 นัด 390 นาที อนาคตไกลสำหรับศูนย์หน้าเยาวชนรายนี้ที่ผลิตสกอร์สม่ำเสมอ แม้จะเป็นลีกล่างก็ตาม ต้องติดตามว่าใครจะได้ตัวกองหน้าไทยรายนี้ เพราะเนื้อหอมมากรายหนึ่ง อยู่ที่โค้ชจุ่นจะปล่อยไปทีมไหน หลังจากเคยปล่อยธีรศักดิ์เผยพิมายไปการท่าเรือ และรุ่งโรจน์ไปแล้วหนึ่งราย ดีลต่อไปน่าติดตามสำหรับทีมปั้นเด็กอย่างพรามแบงค็อก
ไปเลย สวัสดี ผ่านนาเกตซ้าย